แผดจัด
ผมไปเดียวด้วย
ไปโดนฮะ
เอาลูกก้อนเดี๋ยวพี่นี่ก่อนพี่ก้องก่อนพี่ก้องก่อนพี่ก้องก่อน
ไปโดนใกล้ๆกันได้ยอด
ไม่เห็น
แพดใหม่
นั่นแฟดให้หน่อยเลยแฟดเคลียร์ใกล้ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยโดน
พี่ล็อกให้พี่ล็อกให้พี่ล็อกให้
พี่จอยบี
กล้องช่วยพี่ยิงหน่อยดิ
ตอนนั้นผมจะควันรถมา
รถหน่อยกล้อง
แต่ละ
ยิงแล้วยิง
เอลโบฟินิก
เดี๋ยวตันเดโบให้ตันเดโบตันเดโบไป
ระเบิดกับพิษไอไวเปอร์
กลางบอมกลางบอมกลางบอมแฟดให้แฟดกลางบอม
เข้าวามาเฮ้ยผมไปไม่ได้วะ
ดูฮุก้าอยู่ไอ้ดูเอโบอยู่ดูเอโบอยู่
มีอะ
ทีแผดล่าสุดอะ
ดูเอโบทะลุอยู่
ไอฟินิกซ์ซ้ายเราไม่มีตัวแฟลแล้ว
ทีตัวเลย
ซ้าย
One enemy remaining.
เปีย
และล่าสุดอยู่ซีทีนี่
แถบหลุดแถบหลุดแถบหลังหลุดแถบหลัง
โอเคโอเคดูวีอาร์ให้
Flawless.
Child's play.
แล้วเป็นตัวอยู่ซีทีตอนแรก
อยู่เอพี่ระเบิดเข้าวามา
แพดมา
อ๋อ
ไม่มีอะไรตรง
ทำไมเสียงมันไม่พีใหม่ๆวะพี่
เออทำไมเสียงพี่มันแปลกๆวะ
ไม่อินเดีย
ไปอินเดีย
เย่เย่ไม่อินเดีย
ปรับเสียงแป๊บ
ผมแถบตรงนี้นะกลางอ่ะมันเน็ตได้
เสียงนุ่มจัดอะ
จ้า
อย่าลืมสัปดาห์
จ้า
เสียงก็หลังเยอะเลยแบบ
ตันเลยเดี๋ยวกลางมาเก็บบอมด้วยนะ
วอล
แม่วอลทั้งพิษ
เอลไอชาวเวอร์มีมาเก็บบอมหน่อยมาเอมาเอ
ตอบอยู่มั้ง
ควันวันเวกลางไวเปอร์
มีสองตัวเลกับเวกับเสก
กล้องเก็บบอมหน่อยกล้อง
แป๊บพี่กลาง
ใช่ชาวเวอร์ไม่มี
มันยิงกล้องเลยละ
หลังบอมไม่มีพี่
ข้างหน้าไม่มีเลย
ไม่มีเลยหลังบอมไม่มีเลย
ลองเอโบลองเอโบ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 
ยูฮอยูฮอ
อยู่ฮออยู่ฮอ
แฟดอยู่หอให้แฟดอยู่หอให้ไวเปอร์
ทีตายแล้ว
ไวเปอร์ตัวหนึ่งในหอ
ฆ่ามันฆ่ามัน
เนี่ยปะ
จัด
ดูเฮเว่นให้
One enemy remaining.
โอ้เจ็บเลยกู
อ้อหลังต้องอ้อมแถบ
มาดูชาวเวอร์เลยอ่ะ
Flawless.
We ran right over them.
Breach, breach. I took a servo from your arms for my trip. Don't be angry. Breach.
Let's go เอครับพี่เล่นชาวเวอร์คนเดียวหน่อย
โดนให้
เข้าอยู่หอเฮียไป
ตามโดนอะเห็นเดี๋ยวเห็นตรงไหนเดี๋ยวพี่แฟด
กำควันรอ
คือรอก่อน ตรงนี้
ทั้งวอลทั้งนี่เลย
เฮียอะไรวะเนี่ย
รอหมดก็ได้รอแป๊บนึงนะ
ไม่เล่นไก่อะพี่น่าจะเล่นหลังซ้าย
shower
น้ำเว้ย
อยู่ฮอไม่เห็นอยู่ฮอไม่เห็น แกหลังบอมให้
ควันดา
ตอนนั้นเดี๋ยวพี่เอาแฟดตรงข้างหน้า
โอ้คิดว่า
There they are.
นั่นแหละพี่
ตามไม่ได้
เดี๋ยวแฟดอยู่หอให้รอแฟด
เจ็บ52
อยู่ฮอ
เจ็บได้นะ
jinny ใส่อยู่
มี
เฮเว่นต่อ
One enemy remaining.
นึกว่าตายสัตว์
ระวังหลัง
ดูดาร์ให้อยู่ดูดาร์ให้อยู่หลัง
หลัง
-78 -78 ยังไม่
ยังอยู่นี่ยังอยู่เนี่ย
หลุดขวา
ขวาขวา
เราสแกน
skill ไล่ให้
ออกไปละเราเป็นเล็กอะ
ขวา
แอนทอมข้างหลังเลยที่มอง
ไปละ
If we go easy on them, they will never learn.
Let's go B.
การเงินมีปัญหา
ให้พี่ถือเลย
เหมือนวินพกอะปาดใบพลิกเลย
สแปม
ฟินิกสแกนเลยสแกนเลยเดี๋ยวพี่แฟดเฮ้ยมีวะ
เดี๋ยวสปอนขวาได้พี่
ติดจะรู้มา
ไม่มี
ฮุกใกล้เข้าไม่ได้นะฮุกใกล้เลส เดี๋ยวผมบอก
เอโบตอนนั้นเอโบตอนนั้น
อยู่บนวอลอยู่บนวอลอยู่บนวอล
โอ้
แฟนในบอมหลังบอมหลังบอมตอนนั้นหลังบอมเสร็จ
ปฏิ
หลังบอมหลังบอมเอ้ยเอาชายใกล้ไอ้เหี้ยชายใกล้
เจ็บรอซ้ายใกล้อะ
ชายใกล้หลังบอมใส่หลังบอม
ดูฮุกก้าอยู่ล่าสุดฮุกก้าตัวนึง
มี
ไอ้ลองหน่อยลองเฟนิกอะ
ต้องมา
ฟินิกคือฟินิกคือบีเอลอะ
ผมวาร์ปลงผมวาร์ปลง
One enemy remaining.
วาร์ป
ที่วาง
ดูอยู่
พอสักสี่เหลี่ยม
ครับ
สัตว์วาร์ปเลยเหรอไอ้เหี้ยมึงใจเกิน
เสียงไม้พี่ไหม
เสียงไอพี่เหมือนไม่ได้คุยกับเราอะจริงๆนะเหมือนคุยกับใครไม่รู้อะพี่ยันตี
เสียงไม้ไม่เท่าไหร่พูดไม่รู้เรื่องเลยประเด็นนะ
พี่มา shower
ผมไป shower เหรออ๋อ
ไม่ไอพี
ไม่ได้แถบ
สแกนไวเลยยศ
โอเค
Scanning ahead.
ของกลาง พิดกลางมาไวเปอร์พิดกลางมา
โดนให้
Take flight.
โดนแล้วพี่หรือแฟดนะ
พี่หลังซ้าย
พิษมันพิษมันพิษ
พี่จอยอยู่
อยู่กับผมตัวนึงอยู่วีสองตัว
ปาระเบิดรักออกได้ออกได้ยิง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 ป้อมไม่ได้
ป้อมแตกแล้วป้อมแตกแล้วอยู่ฮอตัวนึง
heaven ดู heaven อยู่ดู heaven รอ heaven อยู่แป๊บนึงเดี๋ยวแฟด heaven ให้
ผมบอกอยู่ฮอ
พี่เปิดหลังบอมได้ปะ
แป๊บนึงไม่มีพี่ดู heaven ให้อยู่
ผมชิปไป
มีอยู่ฮอ
อยู่ฮออยู่นะ
heaven ตัวนึง
อยู่ฮอไวเปอร์
หน้าดักตัว
Joke's over! You're dead!
heaven ตัวนึง ดู heaven อยู่คิวจอย heaven
Enemy remaining.
ยิง80อยู่ขวาล่าสุด
เซอร์ครับ
Give me a moment. I need to set back up.
ไปเนี่ยแหละจริงๆ tower 3กลางเอ้ย tower 2กลาง3เล่นกลาง3ไปเลย พี่เล่น tower กับยอดเอง ถ้าสมมุติว่ามี shower
ได้ป่ะพี่ ถ้ามีสแกนพี่แฟนขวาไปเลย
Come into the unknown.
แต่ถ้าไม่ยิงก็เดิน
Scanning ahead.
แป๊บนึง
ไปมา
เป็นของกลางอยู่
มีนะแต่ว่า
อยู่ฮอ
โดนของ
ต้องใช้
สองอันเลย
ระวังพี่
เดี๋ยวพี่แบบถือปืนนะ
ถือปืนอยู่
ป้าน้อยป้า
คอนเนเว่นไป
จะโดนให้
พี่ถือปืน
Deploying drone.
คอนดาร์กแล้ว
เดี๋ยวลองบอม
ขวากลางไม่มีพี่เล่นหลังบอมเล่นหลังบอม
หลังบอม
รถแท็กมาแล้ว
อยู่ฮอสองตัวมั้ง
แฟดอยู่หอให้มีแฟด
มีไวเปอร์
heaven ตัว heaven ตัว
ดู heaven อยู่
heaven ฝั่งซ้าย
heaven คิวจอยอ่ะ
Revealing area. Found.
ดูดาร์กอยู่
สองตัวด้านหน้าสามตัวแล้ว
One enemy remaining.
คิวจอยอยู่ heaven heaven
เวทสุดท้าย
ไม่ปาดเลย
They're usually distracted once I reveal them. Make sure you take advantage.
Go B ครับ go B
จอเป็นอันติอ่ะหน้าติดตรงเนี้ยยึดเดบอลปะ
เอาเด
แต่ผมเคลียร์บอมให้วางเปิดตรงเนี้ยพี่เข้าไปเคลียร์
เดี๋ยวพี่เดินเอลโบน่ะ เขาเล่นหลัง bomb เกือบตลอดเลย
สแปมไหม
Shock dart.
ให้ปลาระวังดัน
กล้องเอ้ย
ความแตกละโอ้จำไร
Deploy.
ตรงไหนกัน
เฮ้ยมีไฟฟินิกซ์ด้วย B3 B3 B3
You should run.
มันติดแล้วรอได้ใกล้มี3ตัวเลย
พี่คนเดียว
วาร์ปได้นะ
เดินกลับเลย
ที่ไหนนี่หว่า
ใช่ชนายตัวหนึ่งแล้วก็มี
คือควันอีกลูก
เลสกับฟินิก
สองลูกสองลูก
จะไม่สน shower นะ
เอ เอน่าจะไวเปอร์กับ
เดี๋ยวจะ warp shower เดี๋ยวนี่ warp shower กลับไปช่วย
เป็นไงบ้างกันดี
ผมเคลียร์กลางแบบ
ไปนะพี่
พี่เป็นไงบ้าง
จะวอลแตกแล้ววอลกลางเฮ้ยเดี๋ยวผมทำเฮ้ยเราทำหลอกเอได้
อาจจะทำหลอกเองโอเคได้เดี๋ยวพี่พีไปรอ B เลยเดี๋ยวสแกนให้
เดี๋ยวกูจะบอดกลางด้วย
แล้วปล่อยไปกอง
ต้องไปยาว
น่าสไน
ปล่อยเสียงมาแล้วอ่ะคลิปย้อนมา
ได้
วัดเลย
ต้องเข้าตอนนี้หรอ
ไม่มีเลยผมไม่มีเลย
Satchel out.
น่าจะในโบใช่ใช่
คิวจอยหาย
คิวจอยซีทีชนาย
น่าจะ
ไปแล้วเดี๋ยวเราสองตัวนี้
ไม่เอาซีทีเลย
เป็นให้อยู่
ซีทีมา
ซีทีตัวหนึ่งเสร็จ
One enemy remaining.
อีกตัวอีกตัว
พี่ไปยิงพี่ปาดอ่ะยังอยู่นะ
You're up. Stay safe.
เขามีตังค์ซื้อออฟด้วยเหรอวะเมื่อกี้
ไม่ได้ดูเหมือนกัน
เอียนครับ
ไวเปอร์อยู่ยูฮอ
กดอันติดเข้ายูฮอ
ปล่อยเอาบอลมาบอลมาบอลมา
เดี๋ยวปืนวันนั้นพี่โดดเช็ครอบ
เดี๋ยวควันไวให้เลย
น้อง shower คนเดียวนะพี่ไปแฟดอยู่หอเดี๋ยวตัน shower ก่อน
Welcome to my world.
สแกนในรออันติตรงนี้ย้อนมาสแกนได้ปะ
สแกนไม่ได้ย้อนสแกนไปแล้ว
ไม่ได้
สแกนหรอ
Bomb buddy out.
ใน shower ตัวหนึ่งอ่ะ
ตอนนั้นเดี๋ยวพี่จะติวใช้
ขวาใกล้ตายแล้ว
ใน shower ใน shower ใน shower ตัวหนึ่งคิวจอยอ่ะ
shower flash shower ให้ flash shower
ตายแล้วตายแล้ววาง
ตายตัว
ดูหลังอยู่
Joke's over. You're dead.
CT Phoenix
ข้างหน้าหมดแล้วมั้งเนี่ย
สองตัวเลยสองตัว
heaven heaven heaven
One enemy remaining.
เอซีทีซีที
เดี๋ยวรอพี่มีแฟดเดี๋ยวรอแฟดก่อน
Shock dart.
ยาก
พี่แฟดพี่แม่งโยนเกมนะเว้ยไปโดน skill พี่ตาย
ผมตีผมหลบไง
So secure.
เข้าไปเหลือหนึ่งเลยว่าเมื่อกี้
ที่เข้าไปเมื่อกี้แม่งจะตายสัตว์
เดี๋ยวอะไร
เอาไว้
70มั้งโดนมันยิงขาแล้ว86อ่ะ
skill โดน P64 อ่ะแรงดีวะไปอีกไปอีก
ปีกเลย
จะไม่อะไร shower
เป็นอะไรคอนดาร์กไป
อ้าว
ไซเฟอร์ตายแล้ว
รถ
แจกให้กูแจกให้
ไม่เห็น
หน้า shower
พินเน็ตขวา
เฮ้ย
เฮ้ย
หลัง bomb ค่ะหลัง bomb
ตายแล้ว
shower ตัวนึง shower เลสอ่ะ
โอ้เหี้ยไม่อยู่ซ้าย
ดูหลังอยู่
ดูดาร์กเลย
เฮเว่นไม่เห็นเหรอ
หลังตัวนึงบักกี้
ดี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 มีปืนอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่แฟนทอม
ไม่เห็นอะ heaven มาวะพี่ดู heaven อยู่
ดูยัดให้อยู่
เซฟโกยบลูไป shower พี่เก็บ op แดนติ
โอเค
ผมว่าจะวาไป heaven รอบนี้
เอาดิถ้าอยู่หลัง bomb ย้อนกลับสแกนก็ได้นะ เอ๊ะสแกนไปเลยดีกว่า
โอ heaven แล้ว
shower เคลียร์
เดี๋ยวโดนเลย
โดนเลยถ้าหลัง bomb เดี๋ยวพี่ ulti
เห็นเลย
heaven ตัว heaven ตัว heaven คิวจอย
หลังบอม
พี่ ulti พี่ ulti ให้พี่ ulti ให้
หลังตรงเขียวเลย
ฮอตัว
ระเบิด
อยู่ฮอตัว
โดนตันโดนตัน
พีมี bomb พี
แป๊บนึงผมเคลียร์หลัง
ตายแล้วตายแล้วแล้วก็คิวจอยอยู่ heaven ล่าสุดอ่ะ
ฟ้าตัวนึง
ยิงเลยความลึกไปกลางเปล่า
One enemy remaining.
heaven ตัวนึง
Long.
ใช่ป่ะ heaven ปะ
heaven ใช่ใช่พี่ heaven
เนี่ยกูงงเลยใครยิงคลาสสิก
Where will they go this time?
แกนติให้ไวเปอร์คนเดียวเลยโกเอโกเอบรโกเอพี่ไปกลางเลย
Joke's over! You're dead!
ตรงไหนวะเนี่ย
อันตี shower
เล่นแล้ววะ
เอ้ยโดนพิษ
แท็กได้
จากฮุก้าฮุก้าฮุก้า
ที่หนึ่ง
ไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึง
โดนทีวอล
Reloading.
ไปเข้าวาร์ปกัน เข้าวาร์ปไปเนี่ยรอละเอตายสองละ
Reloading.
ดู heaven อยู่
ตังไม่เห็นเลยอะ
ดูอยู่หอละ
ทีทีมา Phoenix ทีที
ต้องแฟดแน่
ขึ้น heaven ไปขึ้น heaven ไป
ขาวพี่ขาวพี่ขาวพี่ขาว
สองตัวสองตัวสองตัว
ดู heaven ให้
แฟดออกกูดูดาวให้มาดูดาวอยู่
รอซอน dark ได้
เฮ้ย heaven
ใช่ไหมอะ dark
ผมรอพี่
One enemy remaining.
heaven
Last player standing.
69
Wow, my eyes are down.
โอ้
กล้องมันผิดทิศไปหน่อยอ่ะ
ฮะ
เปล่าเปล่าไปกล้องพี่
Last round in the half.
ต้องโทรเกม
เราผมโทรตรงไหน
ว้าไปเขายิงฟรี
มันเป็น mistake
โอ้โหไม่พูดนะตอนนี้ไม่พูดเดี๋ยว
ที่ไม่เกิดจากความตั้งใจ
โอเคโอเค
ไป shower กับยอด
ผมกวนติเข้ากลางเลยต้องวิ่งมาเลยกล้อง
ทำไปด้วยเดี๋ยวหน้าแบบทางสะดวก
ทางสะดวกเลย
กลางตัวขวามือ
โอ้โห
โดนพิษใครไปก็ไปเลย
เฮ้ย shower shower ทุกคน
อยู่ฮอ
ฝั่งบอมตัว
มันอยู่
ฝั่งรถ
ยี่ห้อยี่ห้อยังอยู่
One enemy remaining.
หลัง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 
ดูอยู่ดูอยู่
Planted the spike.
ลายแถบผม
เฮ้ยเสียงอยู่โซนบีอ่ะ
กลับมาวิ่งมายิงแถบ
แข่งไปละ
โอก้าโอก้า
Scanning ahead.
ขึ้นมาบียาว
ก็ว้าไปไหมเนี่ย
ว้าว
เฮีย
ตามตามไปตามไป
Shock dart.
ไป
shower
วิ่งไล่จับ
Switching sides. Match point.
ที่บวกแล้ว
โอเคพี่โอกา
พี่ปัด shower
มันน่า
เดี๋ยวยิงสแกนบนนี้ฮะ
Viper wall
บอลมาทางฝั่งนี้
wall อันนี้คือ wall ยัดจูหอวะหรือว่าอะไรวะ
อาจจะ
ใช่ ไหวนะพี่
ไม่ไหวก็วิ่งหนีอ่ะ
ไม่มี
พอแล้วอุ้ยยิงสแปม กลางไอ้เหี้ยโดนไฟกลางเข้า
ผมเน็ตอยู่ ต้อง
โอ้ยพี่
บวกกล้องบวกกล้องบวก ดูขวาอยู่
ตายแล้ว
ช็อตตัวช็อตตัว
จากหลังตัวนึง
กลางกลาง
One enemy remaining.
ไหนอะ
ดูห้องฮุกก้าอยู่ดูห้องฮุกก้าอยู่นะผมเปิดกล้องอะ
market ไม่มี
ตัวนี้ไม่รู้อะ
tower ปะเนี่ย
ล่าสุดยิงยอดไง
ใช่ไหมไอ้นี่ตายละไอ้เลสยอด
อ๋อ ผมไม่ได้ช่วยผมดูกล้องเดินเข้าบีอยู่
อันนี้คือมา B ไม่ได้ใช่
ถ้าอยากยาวได้
ไม่หรอกมั้ง พี่ดูให้
ผมดูช็อตอยู่
Defenders win.
I knew.